เออไหลไปก่อนเด้อพี่น้อง นั่นแหละสวยงามครับ แดงโอ้โหเต็มเครื่อง แล้วก็แดงจริง ถ้าเป็นเอจริงๆนะ โอ้โหสวยเย็ดแค่ ห้าพัน โอ้โห คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาแล้วผมสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ที่เกมสาวถ้ำนะฮะพี่เขือก็จัดมางบอันน้อยนิดงบสามร้อยบาทนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้มาสตาร์ทกันที่ bet ห้านะครับทุกคน มา ลุ้นกันครับวันนี้สาวถ้ำยังจ่ายอยู่ไหมนะตอนนี้ที่เล่นหนึ่งทุ่มห้าสิบสองนะครับ ไม่รู้ว่าเวลานี้ bonus time หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ส่วนใครมีเวลา bonus time เวลาแตกหรือว่าสูตรเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพี่เขือได้นะครับพี่เขืออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะเพื่อนๆ จะด่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับ พูดมาเลย เพราะพี่เขือไม่ด่าใครอยู่แล้วครับ แต่แต่โดนแดกอยู่นะครับตอนนี้ โดนแดกอยู่นะฮะ เป็ดห้านะครับจะรอดไหมเนี่ย เออไหลไปก่อนเด้อพี่น้อง นั่นแหละสวยงามครับ แดงโอ้โหเต็มเครื่อง แล้วก็แดงจริงเอาเรื่องว่ะทุกคน เปิดฉากมาได้โคตรสวย ห้าร้อยเจ็ดบาทครับไปครับขยับ bet สิบกันเลย เปิดมาได้โคตรสวยครับทุกคน ม่วงมาปันม่วง เป็นเจอีก ตอนนี้ก็นะครับไม่มี สูตรไม่มีเทคนิคอะไรเล่นแล้วนะพี่เขือไม่มีแล้วนะครับ มีแต่สูตรเก่าๆนะฮะก็ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะแต่ผมว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับพวกไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนสิบ สิบ สามสิบอะไรนั่นนะครับผมว่าใช้ได้นะ ทำให้เราหมดตูดหมดตูดช้าดี ที่ใช้ได้อะ ลองเอาไปทดสอบดูได้นะทุกคนได้ไม่ได้ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้ สาวท่วมสาวท่วมคิวมาเขียวมาไม่ได้ครับ สิบป้าไม่ได้นี่หว่า อุ้ยเกือบเข้าฟรีเกม ชมพูมาครับชมพู ไม่ให้กูอีก เย็ดเลย เอาฟรีเกมเป็นสิบด้วยเย็ดเลย อืมเก็บตัวคุณไปก่อนเจมา ไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยได้วายมาทำอะไรไม่ได้ ตัด ตัดเท่ากับแตก นี่ไงตัดเท่ากับแตกเคด้วย สวยงามครับ แล้วก็โอ้โหนึกว่าจะได้พะโล้ เจ็ดหมุน อุ้ยบึ้มอยู่นะแดงมา โอ้โหแดงมาแถวหนึ่งแดง โอ้โหสิบไปหล่นผิดแถวแม่งไปอยู่แถวหนึ่งไอ้เวรนี่ แม่งไปหล่นแถวหนึ่ง ท้ายพายุเร็ว ท้ายพายุ คูณสิบแปดด้วย ท้ายพายุ โอ้โหเป็นสิบแตกห้าร้อยสิบสามบาท น้อยไปว่ะ bet ยี่เลยครับ เล่น bet แบบหนักหน่อยนึงนะหนักนิดนึงนะครับทุกคน โอ้โหเคแม่งมาเต็มแถวเลยมาก เอมาอืมไม่ได้ขออะไรไม่เคยได้ สิบ โอ้โหลายโคตรหน้าแตกเลยอะเพื่อนๆ โอ้ลายงงๆนะ เคมา ให้กูจริงๆ bet ยี่แม่งแข็งว่ะแข็งโป๊ก นั่นแหละครับเข้า free game bet ยี่ จ่ายเฮ้อะ ไม่ไหวแล้ว จ่ายเฮ้อะ ตัดเท่ากับแตก ตัดเท่ากับแตกครับ โอ้โหไม่แตกเลยไม่แตก สี่บาทเองอะ จ่ายแค่นี้จริงเหรอวะ เฮ้ยสามหกบาท ห้าร้อยสี่สิบ สองที่สุดท้ายขอแบบแหลมๆหน่อยดิ super mega ไป นั่นแหละไหลปุยลุยไปสิบมาโอ้โหก็สวย แล้วก็เอมา แม่งน่าเป็นเออะ น่าเป็นเอจริงๆนะ โอ้โหสวยเย็ดแค่ ห้าพัน โอ้โห แบบนี้ ไม่เลิกก็บ้าจริงๆ ไม่เลิกก็บ้าครับกำไรเกือบห้าพัน พอแล้ว สี่พันสี่ร้อยสี่สิบแปด bet ยี่ทำได้โคตรสวยอ่ะขออีกสิบหมุนแล้วกัน สิบหมุนสิบหมุน ตอนนี้กำไรอยู่ประมาณสี่พันเจ็ดครับทุกคน โอ้ย เฮ้ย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 ลุ้น free game ลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว รอบนี้ได้ลุ้น โอ้โหแม่งไม่ให้เว้ย อืมเหมือนจะดึงยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละไม่ไปต่อแล้วครับงบสามร้อยได้กำไร สี่พันหกร้อย กว่าบาทนะครับโอเคนะก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกับพี่เขือด้วยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับมันจะได้เตือนเพื่อนๆนะฮะใครมีสูตรใครมีเทคนิคก็แนะนำได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ